สวัสดีค่ะ พวกเราวงเบบี้มาโนดมาจากโรงเรียนทรัพย์สถิตวิทยาคารค่ะ ขอเชิญรับชมและรับฟังพวกเราได้เลยค่ะ
บางครั้งตอนเดินทางบางครั้งตอนที่ฟ้าใกล้สว่างทางที่เลือนลางหลายครั้งมันก็ยังจำชัดบางครั้งตอนฟังเพลงเพลงที่เธอเปิดฟังร้องกับฉัน ตอนนี้เป็นยังไง นานเท่าไรก็ยังไม่หยุดกินยืนเดินมองเธอเมื่อไรเป็นนั้นต้องคิดบางครั้งในกลางคืนไปรบกวนให้เธอลำบากใจ ห้ามใจไม่ไหว อาจเป็นเพราะลมหนาวอาจเป็นเพราะดวงดาวอาจเป็นความเหงา เมื่อเธอ ไม่อยู่ อาจเป็นเพราะใจฉัน อาจเป็นเพราะผูกพันเกิดความคิดถึงไม่มีที่มา ไม่มีที่ไป ตอนนี้เป็นยังไงนานเท่าไรก็ยังไม่หยุดกินยืนเดินมองเธอเมื่อไรเป็นนั้นต้องเพ้อขอโทษในบางคืนไปรบกวนให้เธอลำบากใจ ห้ามใจไม่ไหว อาจเป็นเพราะลมหนาวอาจเป็นเพราะดวงดาวอาจเป็นความเหงา เมื่อเธอไม่อยู่ อาจเป็นเพราะใจฉัน อาจเป็นเพราะผูกพันเกิดความคิดถึงไม่มีที่มา ไม่มีที่ไป
อาจเป็นเพราะลมหนาวอาจเป็นเพราะดวงดาวอาจเป็นความเหงา เมื่อเธอ ไม่อยู่ อาจเป็นเพราะใจฉัน อาจเป็นเพราะผูกพันเกิดความคิดถึงไม่มีที่มา ไม่มีที่มา ไม่มีที่มา ไม่มีที่มา
ก็สำหรับบทเพลงแรกนะคะ จบไปแล้วขอเชิญรับชมเพลงที่สองจากพวกเราได้เลยค่ะ
มีแต่รูปที่ได้เข้ามาแล้ว
หรือฉันควรจะเดินไป ปล่อยให้วันผันผ่านเปลี่ยนเวียนและวนในเส้นทางเดินฉันต้องทำอย่างไร หรือฉันควรจะรอคอยอยู่กับวันที่ไม่มีจริงทุกสิ่งที่ทรมานใจ ฉันต้องทำอย่างไร ฉัน ยังยืนอยู่ตรงนี้ ทุกสิ่ง ยังอยู่ตรงนี้ นาฬิกาของความรู้สึก ไม่หยุดเดินแม้ว่าฉันจะไกลห่างจากตรงนี้ ให้เธอนั้นคืนกลับมา
หรือฉันควรจะเดินไป ปล่อยให้วันพ้นผ่านเปลี่ยนเวียนและวนในเส้นทางเดินฉันต้องทำอย่างไร หรือฉันควรจะรอคอยอยู่กับวันที่ไม่มีจริงทุกสิ่งที่ทรมานใจ ฉันต้องทำอย่างไร ฉัน ยังรออยู่ตรงนี้ ทุกสิ่งเคยอยู่ตรงนี้ นาฬิกาของความรู้สึกไม่หยุดเดินแม้ว่าเธอจะไกลห่างจากตรงนี้อยากให้เธอนั้นคืนกลับมา หรือฉันควรจะเดินไป ปล่อยให้วันพ้นผ่านเปลี่ยนเวียนและวนในเส้นทางเดินฉันต้องทำอย่างไร หรือฉันควรจะรอคอยอยู่กับวันที่ไม่มีจริงทุกสิ่งที่ทรมานใจ ฉันต้องทำอย่างไร หรือฉันควรจะเดินไป ปล่อยให้วันพันผ่านเปลี่ยน เวียนและวนในเส้นทางเดินฉันต้องทำอย่างไร หรือฉันควรจะรอคอยอยู่กับวันที่ไม่มีจริงทุกสิ่งที่ทรมานใจ ฉันต้องทำอย่าง ขอบคุณค่ะ
แม่
ก็จบไปแล้วนะครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ครับสำหรับโรงเรียนทรัพย์สถิตวิทยาคารนะครับ
วงหญิงวงวงวงหญิง
หญิงล้วนนะครับสำหรับ
หญิงกับล้วนฮะ มีไข่แดงอยู่
ครับ
ครับ
ครับสำหรับ เวทีนี้นะครับของโครงการเยาวชนต้นแบบเสริมสร้างศักยภาพทางด้านดนตรีขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรนะครับท่านนายกสุนทรรัตนากร
ยังไงพี่มีอะไร ครับ
ท่านก็เล็งเห็นว่า
ว่า
นักเรียนของเราเนี่ยควรจะมีทัก